ผมกับผู้กองสติงเลกระหน่ำท่อนไม้ลงไปอย่างไม่ยั้ง ฝูงหนูปีศาจที่ยุบยับอยู่บนซากศพของทหารที่ไม่ปรากฏสัญชาติโดนไม้หัวบี้หัวแบนเลือดทะลักออกมาแดงฉาน แต่แทนที่มันจะวิ่งหนี มันกลับวิ่งพลูเข้ามาหาผมพร้อมกับส่งเสียงหลองระงมไปหมด เฮ้ยช่วยกันหน่อยโว้ย ผมหวดไม้ลงไป พลางตะโกนให้พวกช่วยกันหยิบไม้มากระหน่ำไอ้ฝูงหนูปีศาจที่น่าขยะแขยงนั้น ลุดละวีวิลัตและลูกน้องของผู้กองสติงเลกโจรพรวดเข้าไปหาไม้ที่วางพิงอยู่ที่ก้นหลุมเหมือนกันนัดกันเอาไว้ต่อจากนั้นฉากการสังหารไอสัตว์หน้าแหลมก็เริ่มต้นขึ้นอย่างน่าสยดสยอง เสียงไม้หวดดังตุ๊บตับตุ๊บตับไม่ขาดระยะ แต่ละครั้งก็ไม่มีวันพลาดจากร่างหนูจำนวนมหาศาลนั้นชั่วอึดใจใหญ่ๆซากของหนูที่ถูกฆ่าตายก็ทับทวีกองเป็นภูเขาเหลากาอยู่ที่ผืน ผมก้มลงใช้ไม้เขี่ยหนูที่ตายเข้าไปในกระสอบทราย เลือดของมันสาดกระเด็นเปลือชุดเชลยศึกส่งกลิ่นคาวคลุ้งไปหมดทั้งหลุม ผมโยนไม้ทิ้งพลางใช้เชือกมัดปากถุงและพาตัวเองไต่บันไดไม้ไผ่ขึ้นมาบนปากหลุมอย่างรวดเร็ว ผู้กองสติงเลแบกถุงตามผมขึ้นมาติดๆดูท่าทางผู้กองจากศูนย์สงครามพิเศษจะขยะแขยงกับหน้าที่สัปเหร่อจำเป็นนั้นอย่างสังเกตเห็นได้ชัด เขาวางถุงลงบนผืนแล้วนั่งลงเช็ดเลือดที่มือกับต้นหญ้าที่อยู่ข้างๆด้วยท่าทางผะอืดผะอม อึดใจใหญ่ๆต่อมา วิลัตลุดและลูกน้องทั้งสองของผู้กองสติงเลก็ค่อยๆไต่บันไดขึ้นมาอย่างทุลักทุเล ทุกคนโยนถุงลงกับพื้นด้วยอากัปกิริยาที่ไม่แตกต่างกับผมเท่าใดนัก เตรียมตัวเดินทางกลับ ไอ้ผู้กองทอมจอมทารุณหันไปออกคำสั่งกับลูกน้องที่ยืนถือปืนคุมเชิงอยู่ล้อมรอบด้วยน้ำเสียงห้วนๆทหารเวียดนามเหนือพยักพเยิดให้พวกผม ยกถุงกระสอบทรายขึ้นบนบ่า และเดินขนาบข้างพาพวกผมทั้งหมดเคลื่อนที่ลงไปยังทางลาดเบื้องหน้าด้วยท่าทางรีบร้อน ขาลงจากสันเนิน พวกผมไม่ต้องออกแรงเท่าไหร่นัก เพียงแต่ก้าวเท้าน้ำหนักตัวก็จะพาร่างเดินหลุนๆลงไปยังทางลาดเบื้องล่างอย่างง่ายดาย ด้วยเวลาที่ผิดกันครึ่งต่อครึ่ง พวกผมใช้เวลาเดินทางไม่ถึง15นาทีก็มาถึงฐานปฏิบัติการที่ปากทางอุโมงค์ใต้ดิน ในสภาพที่ชุดเชลยศึกเปลือะเลือดของหนูที่ซึมออกมาจากถุงกระสอบทรายจนเหม็นหึงไปหมดทั้งตัว หลังจากส่งถุงกระสอบทรายที่บรรจุหนูให้กับเจ้าหน้าที่โรงครัวของพวกมันแล้ว พวกผมก็โดนต้อนเข้าไปในเรือนขังที่อยู่ข้างในสุดเหมือนอย่างเดิม พอเปิดประตูพรวเข้าไปผมก็ตื่นเต้นสุดขีดเมื่อมองเห็นผู้หมวดคำหลือและลินดาฮอฟกินนั่งคุยกันอยู่บนแคร่ไม้อย่างเงียบๆไอ้หมวดมึงเป็นอะไรหรือเปล่าวะ ลุดอุทานขึ้นมาด้วยความดีใจ และพรวดเข้าไปหาด้วยความลืมตัว หมวดเพิ่งฟื้นจากสลบระวังหน่อยมิสเตอร์ลุด ลินดายกมือขึ้นผลักหน้าอกลุดและกล่าวห้ามออกมาดังๆ พวกเราทั้งหมดพลูกันเข้าไปล้อมผู้หมวดมือเพชฌฆาตด้วยความตื่นเต้นสุดขีด ผ้าพันแผลที่หนาเตอะอยู่ที่ชายโครงด้านซ้าย ทำให้ผมจ้องมองดูด้วยความเคลือบแคลงใจ ชะลอยผู้หมวดคำลือคงจะอ่านสายตาของผมออกเขาก็เลยเอ่ยขึ้นมาด้วยใบหน้ายิ้มยิ้ม ผมไม่รู้ว่าโดนอะไรเข้าไป พอฟื้นขึ้นมาก็พบว่าตัวเองนอนอยู่ในห้องพยาบาล และบาดแผลที่ชายโครงก็โดนชำระผ้าพันแผลให้อย่างเรียบร้อย รู้สึกปวดบาดแผลหรือเปล่าผู้หมวด ผู้กองสติงเลเพิ่งจะพบกับหมวดคำลือเป็นครั้งแรกหลังจากที่ตกเป็นเชลยศึกเอ่ยถามขึ้นมาด้วยน้ำเสียงร้อนลน ฝืนใหม่ๆปวดมากแต่ขณะนี้ทุเลาลงแยะ ผมคิดว่าบาดแผลคงจะไม่สาหัสเท่าใดนักเพราะผมสามารถเคลื่อนไหวร่างกายได้เป็นอย่างดี หมวดคำลือตอบด้วยน้ำเสียงเรียบๆผมเอื้อมมือไปพลิกท้องแขนของหมวดคำลือขึ้นมาดูด้วยความสังหรณ์ใจ และก็เป็นจริงอย่างที่ผมคาดคิดเอาไว้ บริเวณข้อพับปรากฏรอยจุดสีแดงๆของเข็มฉีดยาอย่างถนัดชัดเจน ผมใจหายว่า หมวดคำลือคงจะโดนฉีดยาสโคโฟลามีนเหมือนอย่างพวกผมเข้าให้แล้ว และแน่นอนเหลือเกิน ขณะนี้ความลับต่างๆที่พวกเราได้รับแผนจากหน่วยเหนือก็เป็นอันจบสิ้นกัน มีอะไรหรือครับบิ๊กแมน หมวดคำลือก้มลงมองรอยจุดแดงๆบนแขนของตัวเองและเงยหน้าขึ้นถามผมอย่างงงๆคุณโดนฉีดสโคโฟลามีน คุณคงจะไม่รู้สึกตัวพวกเราก็โดนฉีดกันทุกคน ผมละล่ำละลักออกไปฟังแทบไม่เป็นภาษาคน หมวดคำลือยกมือข้างหนึ่งขึ้นมาลูบรอยเข็มฉีดยา ประกายตามีแววครุ่นคิดเหมือนกับจะนึกเหตุการณ์ที่ผ่านมา และโดยที่พวกผมไม่ต้องถามเขาก็เล่าอะไรต่ออะไรที่ผ่านมาให้ฟังอย่างละเอียดถี่ถ้วน ผมไม่แน่ใจว่าจะโดนฉีดยาสลบหรือว่าโดนสโคโฟลามีนแต่ในขณะที่สภาพร่างกายของผมครึ่งหลับครึ่งตื่น ผมรู้สึกปวดสมองจี๊ดเหมือนกับโดนกระแสไฟฟ้าช็อต และในขณะเดียวกันก็มีคำถามอะไรต่ออะไรดังก้องอยู่ในสมองผมดังลั่นไปหมด หลังจากนั้นผมก็สลบลงไปเป็นเวลานานพอสมควร และพอฟื้นขึ้นมาก็ คำพูดของหมวดคำลือชะงักลงอย่างกระทันหัน สายตาของเขาจ้องไปที่ลินดาฮอฟกินเหมือนกับจะครุ่นคิดอะไรบางสิ่งบางอย่างว่าสมควรจะพูดอะไรออกมาหรือไม่ พอฟื้นขึ้นมาคุณก็พบกับนางพยาบาลผมทองใช่ไหมผู้หมวด ผมแยบออกไปทันทีเมื่อเดาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับหมวดคำลือได้อย่างทะลุปลุกโปร่ง หมวดคำลือยิ้มเหมือนเด็กๆที่โดนผู้ใหญ่รู้ทัน เขาพยักหน้าเป็นเชิญตอบรับ แล้วพูดขึ้นมาด้วยน้ำเสียงเหมือนกับจะนึกละอายใจอยู่ในที ครับ ผมเจอกับนอร่าซึ่งเธออ้างว่าเป็นเพื่อนกับลินดา ผมโดนนอร่าใช้เล่ห์อุบายจนผมต้องกลายเป็นเครื่องทดลองอะไรบางสิ่งบางอย่างซึ่งยังเดาไม่ถูก คุณบิ๊กแมนคงจะโดนมาแล้วและก็คงจะทราบได้ดีกว่าผมไม่ใช่หรือครับ 2-3 ประโยคสุดท้ายหมวดคำลือย้อนถามผมเหมือนกับจะต้องการให้ผมช่วยอธิบายอยู่ในที มันเป็นการทดลองประสิทธิภาพของฤทธิ์ยาสโคโฟลามีนเนื่องจากพวกรัสเซียได้ข้อมูลมาอย่างผิดๆว่าหลังจากฉีดสโคโฟลามีนให้กับผู้ใดผู้หนึ่งแล้วผู้นั้นจะหมดสมรรถภาพทางเพศทันที แต่ตามความจริงมันไม่เป็นเช่นนั้นผู้ที่ได้รับการฉีดสโคโฟลามีนยังคงมีความรู้สึกทางเพศเหมือนกับคนธรรมดาไม่มีผิด ผมอธิบายออกไปตามประสบการณ์ที่ผ่านมาจากการทดสอบในอุโมงค์ใต้ดิน ดิฉันพบกับนอร่าในสโมสรอุโมงค์ใต้ดิน เธอเคยทำงานในโรงพยาบาลพักฟื้นกับดิฉันข้างล่างโน่น พอเวียดนามเหนือบุกเข้ายึด เธอก็โดนพาตัวเข้าไปในอุโมงค์ใต้ดิน เราเพิ่งจะพบกันเมื่อวานนี้ ดิฉันยังเคลือบแคลงใจในตัวของเธออยู่ เราไม่แน่ใจว่าเธอจะเป็นคนของฝ่ายเราหรือฝ่ายตรงข้าม พวกคุณมีอะไรอะไรกับนอร่าหรือคะ ดิฉันไม่เข้าใจคำพูดของคุณเลยบิ๊กแมน ลินดาฮอฟกิน พยายามคาดคั้นจะเอาความจริงจากคำพูดที่เป็นนัยๆของผมกับหมวดคำลือให้ได้ ท่าทางและแววตามีอาการงอนปั้นปึงเหมือนกับหญิงแรกรุ่นที่มีอาการหึงหวงจนสังเกตเห็นได้ชัด มันเรื่องอะไรที่ผมจะเล่าความจริงให้เธอฟัง กันล่อนซะอย่าง ผมก็เลยตอแหลออกไปอย่างน้ำขุ่นๆนอร่าเป็นคนเช็คชีพจรและตรวจร่างกายให้ผมกับลุตเธออ้างเป็นเพื่อนกับคุณแถมยังกระซิบบอกว่าจะให้ช่วยเหลืออะไรก็บอกเรื่องมันก็มีอยู่แค่นี้เอง ดิฉันรู้นิสัยของนอร่าดี คุณกับผู้หมวดคำลือและมิสเตอร์ลุตหรือว่าใครต่อใครก็ตามที ถ้าอยู่กับนอร่าแล้วไม่มีทางที่จะพ้นจากเธอไปได้ ลินดาเน้นคำว่าพ้นหนักเป็นพิเศษเหมือนก็จะเดาเหตุการณ์ที่ผ่านมาได้อย่างถูกต้อง ผมกลืนน้ำลายลงคอ และอ้อมแอมขึ้นมาอย่างขอไปที เธออ้างว่าเป็นหน้าที่ ผมไม่มีทางเลือก ว่าแต่ว่าพวกมันพาคุณมาที่นี่เมื่อไหร่ลินดา ประโยคสุดท้ายผมไก่หันไปนอกเรื่องอย่างรวดเร็วจนเธอแทบไม่รู้สึกตัว และก็ได้ผล ลินดาลืมเรื่องที่ขุ่นข้องหมองใจ และอธิบายเรื่องต่างๆให้ผมฟังอย่างละเอียดถี่ถ้วน ผมเพิ่งรู้ว่าหมวดคำลือถูกส่งเข้าไปในโรงงานใต้ดินซึ่งซ่อนอยู่ในอุโมงค์ใต้ดินอีกชั้นหนึ่งเป็นเวลาถึง3 คืนเต็มๆ ผมคิดว่าคงจะเป็นโรงงานสร้างขีปนาวุธหรือจรวดแซมอย่างใดอย่างหนึ่ง วิศวกรส่วนมากเป็นชาวรัสเซีย ผมไม่เห็นตัวจรวด แต่เท่าที่สังเกตเห็นชิ้นส่วนของมันผมก็เดาได้ทันทีว่าโรงงานแห่งนี้คือโรงงานประกอบหรืออาจจะเป็นโรงงานสร้างจรวดโดยตรงก็อาจจะเป็นไปได้ทั้งสองทาง คำพูดของหมวดคำลือทำให้ผมเย็นเยียบเข้าไปถึงไขสันหลัง และถ้าเป็นจริงอย่างที่หมวดคำลือพูดก็แสดงให้เห็นว่า ฐานจรวดอันลึกลับตั้งอยู่ที่ปลายหนวดของประเทศไทยนี่เอง แน่นอนเหลือเกิน ถ้าสงครามระหว่างลาวและไทยปะทุขึ้น จรวดอันมีประสิทธิภาพสูงเหล่านี้จะต้องโดนระดมยิงเข้าถล่มเป้าหมายอันสำคัญทางยุทธศาสตร์ของประเทศไทยทันที อะไรจะเกิดขึ้น ผมหลับตานึกถึงภาพอันสยดสยองและความพังพินาศของอาคารบ้านเรือนของประชาชน ที่อยู่ในรัศมีจรวดด้วยความหดหู่ใจ คุณแน่ใจนะว่าสายตาของคุณไม่ฝาด คุณอาจจะมองเห็นภาพลวงในขณะที่คุณโดนฉีดยาจนสมองขาดการควบคุมก็ได้ ผมแย้งออกไปเหมือนกับจะเข้าข้างตัวเองว่า สิ่งที่ผู้หมวดคำลือมองเห็น อาจจะเป็นภาพหลอนที่เกิดขึ้นมาเพราะฤทธิ์ยาสโคโพลามีนที่ทรงประสิทธิภาพนั้น ผมเช็คตัวเองอยู่ตลอดเวลา และนี่คือชิ้นโลหะที่ผมแอบหยิบมาจากพื้นในขณะที่ผมโดนควบคุมตัวเดินผ่านเครื่องจักรที่กำลังทำงานอยู่ หมวดคำลือพูดขึ้นมาด้วยน้ำเสียงที่แสดงออกถึงความมั่นใจ พร้อมกับหยิบเศษวัตถุขาววับออกมาจากกระเป๋าเสื้อชุดเฉลยศึกที่ลุ่มล่ามนั้น ผมรับมาดูด้วยความตื่นเต้นสุดขีด ลองขยับวัตถุชิ้นนั้นในอุ้งมือ รู้สึกว่าวัตถุดังกล่าวเบาผิดกับเหล็กหรืออลูมิเนียมทั่วๆไป และลองจับดูก็รู้สึกถึงความแข็งแกร่งของมันอย่างเห็นได้ชัด ผมไม่มีความรู้ว่าวัตถุชิ้นนั้นเป็นอะไรกันแน่ แต่ผมมีความคิดว่า ถ้าวัตถุชิ้นนี้ตกไปถึงมือของ CA เมื่อไหร่ พวกผมมีหวังเป็นมหาเศรษฐีกันในชั่วพริบตาเดียว จบตอนที่ 127 แล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังตอนที่ 128 ต่อไปภายในคลิปนี้ได้เลยนะฮะ ขอขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ จากการแข่งขันผลิตอาวุธใหม่ๆออกสู่ตลาดโลกของชาติมหาอำนาจ แบบแผนหรือวัตถุทุกชนิดที่ใช้ประกอบสร้างอาวุธคือความลับสุดยอดที่เจ้าของต้นตำรับจะต้องปกปิดเอาไว้อย่างยิ่งยวด ชิ้นโลหะที่ประกอบตัวจรวดของรัสเซียบังเอิญถูกผู้หมวดคำลือซิลออกมาได้อย่างฟลุกที่สุด และขณะนี้ชิ้นส่วนที่มีค่ามหาศาลก็อยู่ในอุ้งมือของผมนี่เอง ลินดาขยับตัวเข้ามาดูวัตถุในมือของผมด้วยท่าทางลุกลี้ลุกลนจนผิดสังเกต ผมรีบยัดโลหะดังกล่าวลงไปในกระเป๋าเสื้อของหมวดคำลือเอาไว้อย่างเดิม แล้วพูดกลบเกลื่อนออกมาเบาๆโธ่เอ้ยก็อีแค่เศษป๋องนมธรรมดาธรรมดานี่เอง ผู้หมวดก็ยังอุตส่าห์เก็บเอามาได้ เฮ้ยโน่นอาหารมาแล้ว และก็บังเอิญทหารเวียดนามเหนือที่ทำหน้าที่เป็นพนักงานโรงครัว ได้ยกถังข้าวเดินเข้ามาเปิดประตูเรือนขังพอดีมันก็เลยหันเหความสนใจทุกๆคนไปที่ถังข้าวต้มที่ส่งควันคลุ้งจนลืมเรื่องอื่นๆไปอย่างถนัดใจ ทหารเวียดนามเหนือ3คนยกถังข้าววางลงที่พื้น แล้วปิดประตูพาตัวเองเดินออกไปอย่างเงียบเชียบ ลุดเป็นคนแรกที่เดินเข้าไปที่ถังข้าวต้มและหยิบกระป๋องนมจ้วงตักข้าวต้มออกมาวางเรียงรายบนแคร่จนครบจำนวน หมวดคำลือและลินดาผวาเข้าไปหากระป๋องข้าวต้มนั้นแล้วใช้ตะเกียบไม้ผุยข้าวใส่ปากด้วยท่าทางหิวโหย ส่วนผมและเพื่อนๆที่รู้อะไรต่ออะไรดีแก่ใจนั่งจ้องมองดูหน้ากันนิ่งเหมือนกับเป็นใบ้ ลุดขยับปากจะพูดแต่ผมขยิบตาเอาไว้ได้ทันท่วงที อึดใจใหญ่ๆทั้งหมดคำลือและลินดาก็เสร็จจากอาหารเย็นที่แสนจะอร่อยอร่อยนั้น ดูท่าทางทั้งสองแปลกใจมากที่พวกเราทั้งหมดไม่ยอมกิน ได้แต่นั่งดูนิ่งเฉย อย่างไรก็ดีความหิวโหยก็ทำให้ทั้งสองไม่พะวักพะวงอะไรมากนัก กินเอากินเอาจนกระทั่งข้าวต้มในกระป๋องนมหายแวบเข้าไปในชั่วอึดใจ อร่อยไหมผู้หมวด ผู้กองสติงเลเอ่ยถามขึ้นมาด้วยใบหน้าที่ผมเห็นแล้วอดขำไม่ได้ อร่อยครับผู้กอง สงสัยจะเป็นค้างคาวเนื้อนุ่มเป็นม้าเลย ทำไมพวกคุณไม่ทานกันล่ะครับกำลังร้อนๆแบบนี้อะไรอะไรมันก็อร่อยทั้งนั้น หมวดคำหรือขยันขยอให้ผมกินข้าวต้มอยู่ไปมา ผมแทบจะอาเจียนออกมาด้วยความขยะแขยงสุดขีด ภาพของหนูปีศาจที่กินศพที่ผมกระหน่ำตีด้วยท่อนไม้ยังติดหูติดตาอยู่ตลอดเวลา และยิ่งทราบว่าเนื้อของหนูปีศาจเหล่านั้นถูกนำมาต้มข้าวต้มวางอยู่เบื้องหน้าผมแล้ว ท้องไส้ก็มาเกิดปั่นปวดขึ้นมาอย่างช่วยเหลืออะไรไม่ได้ อาหารเช้าซึ่งผมสวาปามเข้าไปเต็มคราบก็ทำท่าจะพาเลนออกมาจากกระเพาะเอาดื้อๆ ไม่เป็นไร พวกผมกินกันมาแล้วจากข้างนอก ผู้กองสติงเลเอ่ยขึ้นมาด้วยเจตนาที่จะไม่ต้องการให้บุคคลทั้งสองทราบ และพวกผมทุกคนก็จำเป็นต้องเย็บริมฝีปากแน่นไม่ยอมพูดอะไรออกมาแม้แต่คำเดียว ทั้งๆที่มีความหิวโหย เนื่องจากต้องออกแรงปีนเขาขึ้นไปจับหนูอยู่บนยอดเนินภูผาไซ แต่พวกผมก็ไม่มีกระจิตกระใจที่จะกินอาหารที่ส่งกลิ่นฉุยอยู่เบื้องหน้านั้นได้ ให้ตายชัก ถ้าเป็นหนูธรรมดาธรรมดาพวกผมฟัดไม่เหลือไม่หลอหมดแล้ว แต่นี่เป็นหนูปีศาจที่แทะเนื้อศพที่มีน้ำเหลืองไหลเยิ้มอยู่ต่อหน้าต่อตา ใครก็เถอะนะ ถึงให้หิวจนลมจับ ขืนกระเดือกลงไปได้ก็เกินมนุษย์เต็มทน ข้าวต้มที่เหลือ ถูกเทกลับลงไปในถังข้าวไหมฉำฉาเหมือนอย่างเดิม พวกผมครึ่งนั่งครึ่งนอนอยู่บนแคร่ ส่งสายตาที่กระอักกระอ่วนมองดูทหารเวียดนามเหนือทั้งสามคนที่หิวถังข้าวออกไปด้วยความรู้สึกที่บรรยายไม่ถูก อากาศภายนอกเรือนขังมัวซัวลงอย่างรวดเร็ว ในไม่ช้าความมืดก็คืบคลานเข้ามาครอบคลุมอาณาบริเวณดังกล่าวนั้นเอาไว้โดยรอบ สภาพภายในเรือนห้องขังไม่มีผ้าห่มหมอน หรือแม้กระทั่งเศษผ้าใดๆทั้งสิ้น ทั่วทั้งอาณาบริเวณที่กว้างขวางพอสมควร มีเพียงแคร่ไม้ไผ่ที่เย็นเยียบ พลิกกายแต่ละทีทำให้ผิวกายที่สัมผัสต้องสะดุ้งขึ้นมาเหมือนกระโดนน้ำแข็ง ลินดาฮอฟกินพยุงหมวดคำลือไปนอนที่แคร่ข้างๆผม ในขณะที่ทุกคนเผลอ ผมก็ล้วงเอาชิ้นโลหะในกระเป๋าเสื้อของหมวดคำลือออกมาอย่างรวดเร็ว ผมก็ทำลงไปโดยไม่วางแผนอะไรมาก่อน และไม่คิดเลยว่าการกระทำดังกล่าวนั้นมันจะสร้างความยุ่งยากใจให้กับพวกผมอย่างสุดแสนสาหัสในเวลาต่อมา ทหารเวียดนามเหนือถือตะเกียงกระป๋องดวงเล็กๆเข้ามาตั้งเอาไว้บนแคร่ แสงสว่างของมันทำให้ผมสามารถมองเห็นสภาพที่อยู่ในเรือนขังชัดเจนขึ้นพอสมควร ผมสังเกตเห็นลินดาเอามือล้วงลงไปในกระเป๋าเสื้อชุดเชลยของหมวดคำลืออยู่ไปมา ใบหน้ามีแววฉงนฉงายใจที่ไม่เห็นโลหะดังกล่าวนั้น แต่แล้วเธอก็ทำอากัปกิริยาเป็นปกตินิ่งเฉยอยู่เหมือนกับไม่มีอะไรบังเกิดขึ้น ผมนึกเคลือบแคลงใจในพฤติการของเธอขึ้นมาอย่างปัจจุบันทันด่วน มือข้างที่กำชิ้นโลหะมีเหงื่อออกมาเปียกชื้นไปหมด สัญชาตญาณและแรงสังหรณ์ใจทำให้ผมชำเลืองสายตาไปรอบๆเพื่อจะหาที่ซ่อนชิ้นโลหะอันประมาณค่าไม่ได้นั้น ในที่สุดผมก็จำเป็นต้องทิ้งชิ้นโลหะลงไปที่ผืนพลางใช้เท้าเหยียบมันให้จมลงดินไป และพยายามจดจำสังเกตสถานที่ดังกล่าวเอาไว้ในใจเพื่อหาทางมาเก็บเอาในเวลาอันสมควร ด้วยความเหน็ดเหนื่อยที่ต้องผจญมาตลอดทั้งคืนและอีกครึ่งวันทำให้พวกเราต้องเย็บริมฝีปากแน่น หลังจากคุยกันอีกเล็กน้อยเกี่ยวกับเรื่องผู้พันชัยฤทธิ์หลบหนีออกไปจากขบวนรถถังแล้ว พวกเราทุกคนก็ต่างพากันแยกตัวไปนอนตามแคร่อย่างเงียบเชียบ ในไม่ช้าก็ทยอยหลับกันทีละคนสองคน ลูกพี่ หลับหรือยังครับ ลุดคลานขึ้นมานอนบนแคร่เดียวกันกับผม พร้อมกับกระซิบถามที่ใบหูเหมือนกับกลิ่งเกรงกลัวใครจะได้ยินอยู่ในที ผมลืมตาแป๋วจ้องมองดูลุดแทนคำตอบ ลูกน้องคู่ใจของผมชำเลืองไปที่แคร่ไหมซึ่งลินดากับหมวดคำลือนอนอยู่ด้วยกัน เหมือนกับจะคิดอะไรอยู่ในใจและหันกลับมากระซิบกับผมเบาๆเมื่อกี้นี้ผมเห็นลินดาล้วงกระเป๋าไอ้หมวด ท่าทางมันจะยังไงยังไงชอบกลอยู่นะครับลูกพี่ อัวเห็นแล้ว หรือจับตาดูพฤติการของเธอต่อไปกันแล้วกัน อัวชักจะสังหรณ์ใจยังไงชอบกล ผมกระซิบตอบออกไปและปิดบังเรื่องโลหะชิ้นที่ผมซื้อออกมาจากกระเป๋าเสื้อของหมวดคำลือเอาไว้อย่างมิดชิด สมมุติว่าลินดาเป็นสายของพวกมันจริงๆลูกพี่จะเอายังไง จะฆ่าหรือว่าย้อนรอยให้แสบที่สุด ลุดยังคงซักถามผมต่อไปด้วยความสนใจ เราจะไม่ทำอะไรทั้งนั้นเพราะเราไม่มีโอกาสที่จะพิสูจน์ได้ว่าเธอเป็นคนของฝ่ายใดกันแน่ ผมขานออกไปด้วยเหตุผลที่ทำให้ลุดต้องนิ่งอึ้งไปชั่วขณะ แต่แล้วเขาก็พุ่งออกมา เหมือนกับจะถูกอะไรกดดันจิตใจอย่างกระทันหัน กว่าจะรู้พวกเราทั้งหมดก็อาจจะโดนทิ้งลงไปในหลุม B52 และโดนไอ้หนูปีศาจนั้นแทะเนื้อกลายเป็นศพไม่มีญาติอยู่ในแผ่นดินอันบัดซบนี้จนชั่วชีวิต ลูกพี่สั่งผมออกมาเพียงคำเดียว ผมจะฉีกเนื้อมันให้แหลกยับไปกับมือ ผมเชื่อว่าผมดูคนไม่ผิด อีห่าจิกนี่ทรยศต่อพวกเราแน่ๆลุดพูดออกมาด้วยความมั่นใจในพฤติการอันน่าสงสัยของลินดาจนผมเกือบจะคล้อยตามไปอย่างช่วยเหลือไม่ได้ แต่เนื่องจากในสถานการณ์ที่น่าเสียวน่าขวัญแบบนี้ ถ้าผมขืนกระทำอะไรลงไป มันก็มีแต่ช่วยเร่งวันตายของพวกผมให้เร็วขึ้นมากเท่านั้น เมื่ออยู่ในภาวะจำยอม ผมก็เลยต้องปรามลูกน้องให้สงบปากสงบคอลงด้วยน้ำเสียงที่เฉียบขาด หยุดคิดหยุดพูดและกลับไปนอนที่แคร่ของหรือโน่นลุด ลุดคลานกลับไปนอนที่แคร่ของเขาอย่างเงียบๆผมมองเห็นลุดยกมือขึ้นก่ายหน้าผากเหมือนกับจะคิดอะไรอยู่ในใจ บางครั้งก็พลิกซ้ายพลิกขวาอย่างกระสับกระส่าย เหมือนกับคนเป็นโรคนอนไม่หลับที่มักจะทุรนทุรายจนกระทั่งเผลอตัวหลับลงไปเองอาการเหล่านี้จึงจะหายไปเป็นปลิดทิ้ง บิ๊กแมน คุณยังไม่ได้แนะนำให้ผมรู้จักกับหมวดคำลือ วิรัตซึ่งนอนอยู่ทางด้านซ้ายมือและเย็บปากตัวเองไม่ยอมพูดจาจนผิดสังเกตเอ่ยขึ้นมาด้วยน้ำเสียงเรียบๆผมกำลังเคลิ้มๆทำท่าจะหลับจึงไม่ได้ยินคำพูดของวิรัตถนัดหูเท่าใดนัก เมื่อผมไม่ตอบ นักบินเดนตายก็พูดต่อไปเหมือนกับจะรำพึงกับตัวเอง ถึงแม้จะไม่แนะนำผมก็มีความรู้สึกเหมือนกับรู้จักและเคยเห็นหน้าไอ้หมอนี่มาก่อน แต่ยังนึกไม่ออกว่าเคยเห็นที่ไหนสักแห่ง ถ้าจำไม่ผิดก็เห็นจะเป็นนักเรียนนายเรืออากาศหรือนายร้อยตำรวจสามพรานนี่แหละ คำลำพึงของวิรัตทำให้ผมนึกถึงคำพูดที่เป็นนัยๆของหมวดคำลือ ที่มักจะพูดให้ผมฟังอยู่เสมอๆว่า เขาโดนไล่ออกจากสถาบันที่ทรงเกียรติแห่งหนึ่งของประเทศไทยด้วยความผิดหลายแรงจนสถาบันไม่อาจที่จะรับตัวเขาเอาไว้ได้อีกต่อไป แต่จนแล้วจนรอดเขาก็ไม่ยอมบอกกับผมว่า สถาบันดังกล่าวนั้นชื่ออะไร จากคำพูดของวิรัตซึ่งเคยเรียนนายร้อยจปรมาก่อนทำให้ผมเดาได้ทันทีว่า อดีตของผู้หมวดคำลึกก็คือ นักเรียนนายร้อยตำรวจหรือนักเรียนนายเรืออากาศที่โดนตัดแต้มความประพฤติจนไม่เหลือหลอแม้แต่แต้มเดียวนั่นเอง ผมนอนหลับตานิ่ง คิดอะไรต่างๆนานาจนกระทั่งเผลอตัวนอนหลับรวดเดียวจนกระทั่งรุ่งเช้าของวันใหม่ แสงอาทิตย์แยงเข้ามาในรอยแตกของผนังไม้จนกระทั่งผมต้องหยีตาลง ความรู้สึกของตัวเองสับสนวุ่นวายคิดอะไรไม่ออกว่าอยู่ที่ไหนกันแน่ แต่พอลืมตาขึ้นมาก็มองเห็นสภาพสิ่งรอบๆเรือนห้องขังก็นึกอะไรต่ออะไรขึ้นมาในฉับพลัน ตะเกียงน้ำมันดับมอดตั้งแต่เมื่อไหร่ผมไม่มีโอกาสจะรู้ จากสภาพของไส้ตะเกียงที่โดนเผาจนสั้นติดกับฝาจุก แสดงให้เห็นว่า น้ำมันจะต้องหมดตั้งแต่กลางคืนอย่างแน่นอน รู้สึกว่าผมจะรู้สึกตัวเป็นคนแรก อันดับแรกที่กระทำก็คือขยับตัวลุกขึ้นมานั่ง และค่อยๆใช้เท้าเขี่ยไปที่บริเวณพื้นที่ผมเหยียบชิ้นโลหะให้จมดินด้วยความระมัดระวัง ใจชื้นขึ้นมานิดหนึ่งเมื่อปลายเท้าสัมผัสกับชิ้นโลหะที่อยู่ใต้พื้นดิน ผมหดเท้าขึ้นมาใส่รองเท้ายางนอกรถยนต์ที่พวกทหารเวียดนามเหนือจ่ายให้ แล้วลุกขึ้นเดินไปเอาหน้าแนบกับรอยแตกของไม้ไผ่ที่บานประตู มองลอดออกไปดูทัศนียภาพเบื้องนอกที่กำลังสว่างไสวด้วยอำนาจของรัศมีจากดวงอาทิตย์ที่แผดกล้านั้น เมื่อคืนหลับสบายหรือเปล่าคะบิ๊กแมน มีเสียงกระซิบดังอยู่ข้างหลัง พร้อมๆกับมืออันนุ่มนิ่มโอบกวัดคอของผมเอาไว้แน่น ผมยังไม่ทันจะตั้งหลัก แผ่นหลังก็โดนสัมผัสด้วยทรวงอกคู่มหึมาที่จงใจเบียดกระแสะแนบกดเข้ามาจนขนของผมลุกเกลียวไปทั่วร่าง จบตอนที่ 127 และ 128 แล้วนะครับโปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะฮะขอขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับขอบคุณหลายๆครับ